はい皆さん สวัสดีค่ะทุกคน เนสจากช่อง Sumi Japan เองนะคะ ไม่เจอกันนานคิดถึงกันไหม ไม่ได้อัดคลิปลงในช่องนานเลย คลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ทำงานในบริษัทญี่ปุ่น แล้ว culture shock ที่เราเจอในบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรบ้าง เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จนจบนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเนสด้วย แล้วก็เพื่อนๆในช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe อยากให้มียอดผู้ติดตามครบ 1,000 เร็วๆค่ะ Culture Shock แรกที่เราเจอที่ทำงานญี่ปุ่น ก็คือไปทำงานวันแรก เราก็จะแบบเจอแบบไอซัตสึจากคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเลย เขาก็จะทักทายเราแบบว่าโอไฮโอโกไซมัสคอนนิจิวะเวลาเลิกงานเขาจะพูดว่าโอซึคาเรซามะเดสเราก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงต้องแบบไอซัตสึกันทุกวัน และด้วยน้ำเสียงที่สดใส มีพลังพร้อมที่จะไปทำงาน เราก็เลยไปค้นหาว่าทำไมไอซัตสึในองค์กรญี่ปุ่นเนี่ยมันถึงสำคัญ เราก็ได้คำตอบมาว่า การไอซัตสึก็คือเหมือนการละลายพฤติกรรม เหมือนให้เรากับฝ่ายตรงข้ามมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ก็คือเหมือนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนแปลกหน้า เวลาเราทักทายเขาไป แล้วถ้าเขาไม่ตอบอะไรกลับมาเลยเนี่ย เราจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราทำอะไรผิดหรือเปล่า แต่ถ้าการที่เราทักเขาไปแบบโอไฮโอโกไซมัสอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาตอบกลับมาด้วยคำตอบแบบโอไฮโอโกไซมัสนี่ก็เหมือนแบบอ้าโอเค เขาไม่ได้มีอคติอะไรกับเรา เหมือนเรามีโอเค เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา ไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าหรือไม่เพื่อนบ้าน แล้วการทักทายด้วยน้ำเสียงที่สดใสทุกวันของคนญี่ปุ่นเนี่ย น้ำเสียงที่แบบเกงกิเนี่ย ก็คือเพื่อให้เขาฝ่ายตรงข้ามได้รับพลังบวกๆ แล้วเป็นการเริ่มวันที่แบบสดใส พร้อมที่จะทำงานตั้งใจที่จะทำงานนั่นเอง culture shock อันที่สองคือเขาจะไม่พูดว่าเขาทำมันได้100%เขาจะไม่รับปากว่าเขาทำได้100%อันนี้ตอนที่เราเข้ามาแรกๆ คือเราก็แบบงงเหมือนกัน เพราะว่าถ้ามีคนมาถามเราว่าเออทำได้ไหมเราก็บอกโอเคทำได้ค่ะ ก็เหมือนเรารับปากเขาไปว่าทำได้100%แต่กลับกันเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่ เขาจะเหมือนไม่ได้พูดว่าเขาทำได้100%เขาจะเหมือนแบบできるかもしれないฉะนั้นทำได้ประมาณ8รับปาก 80%และอีก 20%มันอาจจะ fail หรืออาจจะทำไม่ได้ก็ได้ เพราะอะไร ตอนแรกเราก็งงว่าทำไมเขาถึงไม่รับปากว่าเขาทำได้ไปเลย พอเราทำงานไปนานๆ เราถึงรู้ว่า เขาจะไม่รับความเสี่ยงในสิ่งที่เขาไม่ชัวร์ ถ้าเขาทำมันไม่ได้ เขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาทำ100%เพราะเขาได้บอกเราแล้วว่าเขาทำไม่ได้ทำให้การสื่อสารบางทีสำหรับเราที่เป็นต่างชาติก็ค่อนข้างงวยงงว่าแบบเออสรุปว่าได้หรือไม่ได้ เราเป็นคนที่อยากได้คำตอบที่มันชัดเจน Culture Shock ข้อที่ 3 บริษัทญี่ปุ่นเขาจะให้ความสำคัญกับการ communication มาก ๆ ยิ่งการทำงานเป็นทีมเนี่ย เขาจะมีคำหนึ่งที่เขาใช้บ่อยๆ ก็คือ โฮเรนโซ อ่ะ เพื่อนๆอย่างงง มันไม่ใช่ผักโขมหรืออะไร มันคือคำย่อของคำสามคำที่เขาเอามาต่อรวมกัน โฮก็คือโฮโคเกะซึ่งก็หมายความว่าต้องรายงานเหตุการณ์ทุกอย่าง มันก็อาจจะไม่ทุกอย่างก็คือรายงานเหตุการณ์หรือปัญหาเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ให้กับเพื่อนร่วมงานแล้วก็หัวหน้าฟัง เรนก็คือเรนรักกึเราจะบอกหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับเรื่องงานหรือตารางงานต่างๆของเรานั่นเอง อันที่ 3 ก็คือโซ โซก็คือโซดัน หมายถึงการปรึกษาเรื่องที่เราไม่เข้าใจหรือปัญหาที่เราเจออยู่ตอนเนี้ยกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานของเรานั่นเองโฮเรนโซเนี่ยตอนที่เราเข้าไปทำงานแรก ๆ เราก็ยังแบบไม่ get ว่าทำไมมันต้องแบบรายงานทุกเรื่องราวทุกอย่างทุกการเคลื่อนไหวเลยเหรอ แต่พอทำไปหลาย ๆ ปีเออเข้าใจว่า เออ มันสำคัญ เพราะบางทีการ communication กับเพื่อนร่วมงานเนี่ย มันทำให้งานมันผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็แบบมีการแชร์ปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบ่งปันกัน ว่าคนนี้เจอเรื่องแบบนี้มา เราเจอแบบนี้มา พอเรามาแชร์กันทุกคนก็เหมือนช่วยกันแก้ปัญหา แล้วมันก็จะมีทางออกหลาย ๆ ทาง เราว่าโฮเรนโซเนี่ยเออก็มีข้อดีเหมือนกัน ที่ทำให้ทุกคนได้มาร่วมแสดงความคิดเห็น แล้วก็ทำให้งานผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี ก่อนที่เราจะจบคลิปวิดีโอคลิปนี้ เราอยากจะบอกว่าอยู่ไปนานๆเนี้ยเราก็เหมือนทำความเข้าใจในความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม รวมไปถึงภาษา แน่นอนเราไม่ใช่เจ้าของภาษา เพราะฉะนั้นความเข้าใจเราไม่ได้100%อยู่แล้ว แต่พอเราทำความเข้าใจแล้วพยายามที่จะเรียนรู้ในความต่างของวัฒนธรรม แล้วก็ภาษาของเขา การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดแล้วก็ไม่ได้แย่เสมอไป ขอจบคลิปวิดีโอคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากฟังเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นอีกก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย มาตาเน่。